สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับ หรือ MrJodoi นั่นเอง วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่าถ้าเราต้องการไปทำงานสาย Security นะครับไม่ว่าจะเป็น Network Security หรือ Cyber Security นะครับ เราต้องมี skill ว่ามีทักษะตรงไหนบ้าง อย่างแรกนะครับ ต้องมีทักษะเรื่องของ Network นะครับ Network ต้องเป็น ต้องรู้ว่า Network เครือข่ายคืออะไรนะครับ Switch Router นะครับ Access Point รวมถึง Firewall เนี่ยทำหน้าที่แตกต่างยังไงนะครับ ต้องมีทักษะในเรื่องของ Network อันที่สองนะครับ ต้องมีทักษะเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ โดยเฉพาะตัว Linux Server นะครับ ต้องเป็นนะครับ Linux Server เป็น Windows Server ด้วยยิ่งดีมากนะครับใน Server ต้องเป็น ต้องรู้ว่าเซิร์ฟเวอร์แต่ละตัวนะครับ มีหน้าที่ยังไงทำยังไง เปิด service ยังไง stop ยังไงทำยังไงให้เซิร์ฟเวอร์มีความปลอดภัยนะครับอ่าอันที่ สาม คือทักษะของ programming programming ก็ต้องเป็นนะครับ programming ที่แนะนำก็ตอนนี้ก็จะมีตัว Python ที่แบบอ่า support หลาย โอ เอส นะครับ แล้วก็ภาษาอื่นๆนะครับ Java หรือภาษาเฉพาะที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะ programming เนี่ยเราเป็นสักภาษาหนึ่งก็โอเคครับเราต้องสามารถ edit เป็นนะครับ ใช้ Nano เป็นใช้ วี ไอ เป็น edit command เป็นนะครับ edit script เป็นนะครับ แล้วก็ความรู้รอบตัวนะครับ ติดตามข่าวต่างๆนะครับ ต้องทันสมัยทันเหตุการณ์ รู้เรื่อง เอ ไอ รู้เรื่อง Cloud Service นะครับเท่านี้ก็สามารถทำงานสาย Cyber Security ได้สำหรับหลักสูตรที่แนะนำนะครับ Network ก็ ซี ซี เอ็น เอ นะครับ หรือ Network Plus ก็ได้ ควรจะมีก่อน แล้วก็ไปต่อด้วย Security Plus นะครับ CompTIA Security Plus แล้วก็ถ้ามี budget มีความสามารถก็ไป ซี ไอ เอส พี ต่อโอเคนะครับสำหรับคนที่อยากรู้มากกว่านี้มาเรียนกับผมได้ที่โจดอยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ